สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเปิดเกมส์นะครับเราย้อนไปดูผลงานของลิเวอร์พูลนะครับแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษอุ่นเครื่องที่เอเชียเจอกับเอซีมิลานจากอิตาลีเมื่อวานนี้ แล้วก็ติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆด้วยครับ
เริ่มที่ฟุตบอลอุ่นเครื่องที่ฮ่องกงเมื่อวานนี้ครับลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปพบกับเอซีมิลานนัดนี้ลิเวอร์พูลส่งฟลอเรียนเวียสเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมันประเดิมสนามนัดแรก พวกเขาตีเสมอได้จากโดมินิกโซบอสไลและโคดิกักโปยิงไล่มา2-3 ส่วนทางฝั่งมิลานราฟาเอลเลอายิง 1 จ่าย 1 ประตูที่เหลือเป็นผลงานของรูเบนลอฟตัสชิกและโนอาโอกาฟอร์เหมาคนเดียว 2 ประตูช่วยให้เอซีมิลานเอาชนะลิเวอร์พูล4-2 ครับ หลังจบเกมอาร์เน สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลบอกว่าสาเหตุที่ดรอปหลุยส์ ดิอาซในเกมอุ่นเครื่องกับมิลานยอมรับว่าเป็นเรื่องข่าวคราวเกี่ยวกับอนาคตของดิอาซซึ่งเตรียมย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในเยอรมนีครับส่วนดาร์วิน นูนเยสที่ไม่มีชื่อในเกมอุ่นเครื่องกับมิลานเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนความเคลื่อนไหวกีฬาซีเกมส์คุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้อพยพจากเหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารไทยกับกัมพูชา ในพื้นที่บ้านกรวดและอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ ที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวภายในศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์โรงพยาบาลบุรีรัมย์ โดยคุณสรวงศ์บอกว่าจากเหตุการณ์สู้รบตามแนวชายแดนได้มีการพูดคุยที่จะให้ประเทศสมาชิกซีเกมส์ร่วมกันบอยคอตกัมพูชา
ผลไม้มาเนาะ และได้มีการสั่งการนะครับไม่ว่าจะเป็นมนตรีซีเกม ที่เราเป็นเจ้าภาพเราเป็นประธานอยู่นะครับ ท่านชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นะครับแล้วก็ท่านพิมลซึ่งเป็นประธานโอลิมปิกประเทศไทยอยู่เนี่ยนะครับก็ได้มีการสั่งการแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องของการที่จะให้ประเทศสมาชิก ซีเกมนะครับ11 ประเทศทั้งหมดนะครับ ร่วมกัน บอยคอตนะครับในการที่จะไม่ให้ประเทศกัมพูชาเข้าร่วมในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความปลอดภัยในเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับในเรื่องของสิ่งที่ ได้กระทำกับคนไทยนะครับ
และเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์คุณชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ประธานมนตรีซีเกมส์ ซึ่งหากอ้างอิงจากโอลิมปิกชาร์เตอร์ภายใต้กฎบัตรโอลิมปิกและหลักธรรมาภิบาลของการแข่งขันกีฬาระดับภูมิภาค ทั้งสหพันธ์กีฬาซีเกมส์และคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ไม่มีสิทธิ์หรืออำนาจในการกีดกันประเทศใดประเทศหนึ่ง ไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครับโดยกีฬาเป็นพื้นที่ที่ต้องคงไว้ซึ่งความเป็นกลางทางการเมืองและการมีส่วนร่วมในการแข่งขันต้องเป็นไปตามหลักโอลิมปิกว่าด้วยการไม่เลือกปฏิบัติ อย่างไรก็ตามกรณีของกัมพูชาจะรอฟังความเห็นจากชาติสมาชิกอาเซียนทั้ง 11 ชาติ ซึ่งหากไม่ให้กัมพูชาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ปลายปีนี้ จะทำอย่างไรไม่ให้ผิดกฎโอลิมปิก หรืออาจจะรอคำตอบทางฝั่งกัมพูชาเองที่อาจตัดสินใจไม่ส่งนักกีฬาแข่งขันซีเกมส์ครั้งนี้ครับ
แต่วันที่เราจะประชุมกันเนี่ยวันที่ 20 21 นะครับ ถ้ามี2เคส 1 เคสที่เราจะดีใจก็คือเขาไม่มา หัวหน้านักกีฬาเขาไม่มาก็แสดงว่ารัฐบาลเขาบอกว่าเฮ้ย อย่าไปเลย อันที่สองเขามาประชุม เขาบอกเขายินดีมา ทีนี้ถ้าที่ประชุมส่วนใหญ่ว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องมาดูถ้าคุณลดไซส์ลงเราอาจจะควบคุม ดูแลความปลอดภัยได้ดีกว่า ถ้าเป็นผมถูกพูดอย่างนี้ผมก็อาจจะกลับไปบอกรัฐบาลผมว่าเอ้ยอย่าไปเลย เดี๋ยวยุ่ง นะครับอันนี้ก็คืออีกวิธีหนึ่งใช่ไหมครับแล้วที่ประชุมส่วนใหญ่เขาก็จะต้องพูดเหมือนกันข้ามไปสักครั้งเถอะเพราะว่าอยู่ทะเลาะกับเจ้าภาพเขาว่ามันไม่มีประโยชน์เลยมาเดี๋ยว ผมซวยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น
สำหรับการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 ไทยเป็นเจ้าภาพใน 3 เมืองที่กรุงเทพ ชลบุรี และสงขลา 9-20 ธันวาคม โดยก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยข้อมูล กัมพูชาจะส่งนักกีฬามาแข่งขันมากที่สุดเป็นอันดับ 4 ประมาณ 1,515 คน ส่วนไทยเจ้าภาพจะส่งนักกีฬาแข่งขันซีเกมส์มากที่สุดประมาณ 1,807 คนครับ ทิ้งท้ายที่นักเทควันโดพุมเซ่ยุวชนและเยาวชนทีมชาติไทย เดินทางไปแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศมาเลเซีย โดยมีคุณอาคมจันโตกรรมการบริหารสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย เดินทางไปส่งนักกีฬา โดยโค้ชอินายอนผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชาวเกาหลีใต้บอกว่า ทีมพุมเซ่ของไทยส่งนักกีฬาแข่งขันชิงแชมป์เอเชียแบ่งเป็นยุวชน 12 คน และเยาวชน 11 คน นักกีฬาชุดนี้ซ้อมร่วมกันเพียงแค่ 2 เดือน มีความพร้อมพอสมควรครับ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าจะมีเหรียญทองมาครองอย่างแน่นอน โดยคาดหวังไปที่รุ่นยุวชน ส่วนรุ่นเยาวชนก็ยังเชื่อว่ามีลุ้นเหรียญทองไม่แพ้กัน สำหรับเทควันโดพุมเซ่หรือว่าท่ารำชิงแชมป์เอเชีย แข่งขัน 29-30 กรกฎาคมนี้ที่เมืองกูชิงประเทศมาเลเซียครับ
สำหรับทีมใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงทำการตลาดที่เอเชียนะครับวันนี้อาร์เซนอลรองแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะพบกับนิวคาสเซิลในเกมอุ่นเครื่องที่สิงคโปร์นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาว่ากันในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธาลาไปก่อนสวัสดีครับ